ปุ๋ยปลานิลทองทีวี วิถีเกษตร วิถีธรรมชาติ วิถีแห่งความสุข วิถีเกษตรแนวใหม่ นวัตกรรมแห่งอนาคต ด้วยนวัตกรรมใหม่ปุ๋ยแห่งอนาคต ปุ๋ยสองพลังเคมีอินทรีย์ตราปลานิลทอง และตรานกอินทรีแดงคู่เหยียบโลก พลังอินทรีย์มีคุณภาพใช้เวลาหมักหมมไม่ต่ำกว่า 3-5 ปี ย่อยสลายสมบูรณ์แล้ว พืชสามารถดูดเอาไปกินได้เลย ผลิตโดยบริษัท SP Farm กาฬสินธุ์จำกัด ตอนสวนผักหวานใต้ต้นตะขบ วันนี้บริษัท SP Farm กาฬสินธุ์จำกัดผู้ผลิตปุ๋ยสองพลังเคมีอินทรีย์ตราปลานิลทองและตรานกอินทรีแดงคู่เหยียบโลก ได้พาผู้ชมมาพบกับพ่อสวัสดโอภากาศ ปราชญ์ชาวบ้านผู้ไม่เคยหยุดคิดค้น มันพัฒนาตนเองจนสามารถนำผักหวานป่าที่ใครๆก็ว่าไม่สามารถปลูกได้ มาปลูกในสวนหลังบ้านของตัวเองได้สำเร็จ และยังให้ผลผลิตเป็นจำนวนมาก สร้างรายได้อย่างที่ไม่เคยมีใครนึกฝันว่าพืชป่าราคาสูงหาได้ยาก กลับถูกเพาะปลูกขึ้นมาได้ และเก็บเกี่ยวทำผลกำไรได้อย่างงาม ด้วยหลักของเกษตรผสมผสานภูมิปัญญาชาวบ้าน และวิถีเกษตรแนวใหม่ นวัตกรรมใหม่ ปุ๋ยแห่งอนาคต ปุ๋ยสองพลังเคมีอินทรีย์ตราปลานิลทอง และตรานกอินทรีแดงคู่เหยียบโลก พลังอินทรีย์มีคุณภาพใช้เวลาหมักหมมไม่ต่ำกว่า 3-5 ปี ย่อยสลายสมบูรณ์แล้ว พืชสามารถดูดเอาไปกินได้เลย
ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับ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 
คุณพ่อสวัสดโอภากาศ
ครับ
บ้านนาบอน
ครับ
ตำบล
ครับ
นาบอนอำเภอคำม่วง
ครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยถือว่าเป็นเกษตรกร 100% ทำนาทำไร่ทำสวน แต่วันนี้เนี่ยเป็นปราชญ์ชาวบ้านไปแล้วเป็นนักสู้ที่ทรหดมาก
ครับ ครับ
ใช้เวลาในการศึกษาเนี่ยผักหวานเนี่ยคุณพ่อเนี่ยกี่ปีแล้ว
10 ปีแล้ว
10 ปีถึงได้ขนาดนี้นะครับ จากที่ไม่มีความรู้อะไรเลย
ไม่มีอะไร
ล้มลุกคลุกคลานปลูกมาแล้วเนี่ยปลูก100
เออ
ต้นเหลือ3 ต้น
ครับ
ถ้าเป็นคนอื่นเขาเลิกไปแล้วใช่ไหมครับ
เออเออ
คราวนี้นี่คุณพ่อยังสู้ต่อ
สู้ต่อ
นี่เขาเรียกว่าเลือดนักสู้เลือดอีสานนักสู้
เออ ครับ
ที่ทำนี่เพราะแรงบันดาลใจเพราะอยากให้
ของป่ามันจะสูญหายถ้าเราไม่ทำไว้
คือผักหวานป่านี่ใครก็ตัดทิ้งใครก็ทำสวนอ้อยสวนมัน
เออ เออเออ
มันก็จะสูญหาย
เออสูญหายนั่นแหละ
ครับ นี่คุณพ่อถึงได้มาทำตรงนี้ไว้
ครับ
ผมต้องถามก่อนนะว่าเบื้องต้นเนี่ยคุณพ่อนี่ศึกษามา10 ปีต้องมีเทคนิคขั้นตอนการปลูกยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับ เราต้องหากระบอกเขียนไว้
อ๋อกระบอกไม้ไผ่
ครับกระบอกไม้ไผ่เราตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็เอาหลักสักไว้
ปลูกระยะห่างนี่ไม่สำคัญใช่ไหมครับ
แล้วจะความเหมาะสมของเรา
อ๋อแต่ต้องปลูกในร่มนะ
ปลูกแล้วก็
ครับ
หาตะกบนี่มาปลูก
ต้นที่เป็นร่มเงานี่ต้องเป็นตะขบต้นเป็นดอกแคใช่ไหมครับถึงจะไปกันได้
พี่เลี้ยงมันนี่พี่เลี้ยง ครับ ครับ
นี่คือคุณพ่อทำมาหมดแล้ว แต่ก่อนนี้เคยปลูกเห็นบอกว่าปลูกใต้ต้นสัก
ไม่ได้ไม่ได้
ปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่
ไม่ได้
ไม่ได้ผล
ไม่ได้
ที่คุณพ่อทดลองมาหมดแล้ว10 ปีเนี่ยต้นตะขบเนี่ยนี่คือพี่เลี้ยง ต้นแคปลาต้นขามเทศ3อย่างเนี่ยปลูกแล้วจะเกิด
ครับ
ไม่ตาย
หลายคนสงสัยว่าด้วยเหตุใดถึงต้องเป็นต้นตะขบผักหวานป่าจึงรอดได้นั่นก็เพราะว่าด้วยสภาพแวดล้อมดั้งเดิมของผักหวานป่านั้นจะขึ้นอยู่ตามป่าในภูเขาจึงแน่นอนว่ามันย่อมต้องเกิดใต้ร่มเงาของพืชชนิดอื่นพ่อสวาทจึงสันนิษฐานว่าผักหวานป่าอาจจะไม่ชอบแสงแดดที่แรงมากนักพ่อสวาทจึงหาพืชพันธุ์ที่มีลักษณะใบที่กระจายกรองแสงได้ดีอย่างเช่นต้นตะขบประกอบกับต้นตะขบนั้นยังมีผลที่ให้รสหวานปุ๋ยปลานิลทองปุ๋ยที่ใช้แล้วได้2พลังพลังเคมีช่วยเพิ่มผลผลิตให้สูงขึ้นโตเร็วงามไวพลังอินทรีย์จะนำระบบนิเวศกลับมาเติมธาตุรองธาตุเสริมเช่นแคลเซียมแมกนีเซียมธาตุเหล็กต่างๆจึงทำให้พืชได้รับธาตุอาหารที่ครบสมบูรณ์ทำให้พืชแข็งแรงต้านทานโรคแมลงได้การฉีดยาฆ่าแมลงก็ลดน้อยลงพื้นที่ไม่ระบาดไม่ต้องฉีดเลยแล้วดินจะกลับมาร่วนซุยไส้เดือนกลับมาสัตว์หน้าดินกลับมาระบบนิเวศมันจะกลับมาเมื่อพืชไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงไม่มีสารเคมีสัตว์จำพวกหน้าดินก็จะอยู่ได้พืชได้กินอาหารที่ครบสมบูรณ์ต้านทานโรคได้เกษตรกรก็ไม่ต้องควักเงินในกระเป๋าไปซื้อสารเคมีเงินในกระเป๋าก็มีเหลือเยอะเกษตรกรก็ไม่มีความเสี่ยงเรื่องสารเคมีตกค้างในร่างกายคนกินในเมืองได้กินของที่ไม่มีสารเคมีตกค้างคนทุกวันนี้เป็นโรคมะเร็งเพราะมีสารเคมีตกค้างในข้าวในผักในปลาเยอะเมื่อไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงไม่มีสารเคมีตกค้างเงินในกระเป๋าก็เหลือเยอะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตถ้าผลผลิตมันเพิ่มต้นทุนมันลดเอง
คุณลุงผมขอความรู้เรื่องนี้หน่อยนี่ ตัวนี้เนี่ยเขาไว้ทำอะไรนี่
ป้องกันยามเรา ยามเฮาเสียหญ้า บักจกบักจอกเฮาก็สิบ่ถืกกกอันนี้
คือเวลาเราได้หญ้านี่จอบก็จะไม่โดน
นั่นล่ะกันแสงแดด
ช่วยให้ ตอนต้นเล็กๆนี่ต้นจะอยู่ข้างล่างเลยตัวนี้แค่เอามาครอบไว้
ข้อใบเฉยตั้งไว้เฉยอันนี้คือว่ากันแมลงกันฝนตกลงมามันสิโอบต้นโอบเงามันมือเวลาเฮาปลูกจำบิดนี่ก็คือหาแนวคุ้มเอาไว้ผักหวานเฮานี่มันสิเหี่ยวเกี่ยวกับแดดร้อนๆค้อนเจ้ายันเหี่ยวตาย
ผักหวานป่าราคาคงที่กว่า 10 ปีกิโลกรัมละ 300 บาทสามารถสร้างรายได้เดือนละ 90,000 บาทระยะเวลาในการเก็บเกี่ยว 7 เดือนข้อดีของปุ๋ยอินทรีย์ของบริษัท SP Farm กาฬสินธุ์จำกัดเพิ่มธาตุอาหารรองอาหารเสริมเช่นแคลเซียมแมกนีเซียมธาตุเหล็กต่างๆจึงทำให้พืชได้รับธาตุอาหารที่สมบูรณ์ทำให้พืชแข็งแรงต้านทานโรคและแมลงได้ดี
สวัสดีคุณบุญช่วยก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนนี้แหละคือเป็นคนทำเรื่องตลาดไม่ว่าเก็บออกมาแล้วเป็นคนขายเป็นคนเก็บเงินคนปลูกดูแลสวนเป็นคุณพ่อ
หลักๆของเราที่เลี้ยงครอบครัวนี่คือปลูกผักหวานป่า
ผักหวานป่า
เพราะว่าผักหวานป่าเนี่ยราคาตลาดมันคงที่เลยตั้งแต่ทำมา10 ปีเนี่ยกิโลละ300 บาทนี่คือยอดชาวบ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ซื้อถึง1 กิโล
ครับ
มันแกงไม่หมดใช่ไหมก็จะเดินมาสวนบ้านใกล้เรือนเคียงมาเนี่ยซื้อสัก50
ครับ อ๋อ
บาท20 บาท30 บาท
ครับ
แกงไปแม่ค้าเขาก็รู้แล้วว่าสวนเรามียอดผักหวานเขาก็จะเข้ามาซื้อรับซื้อเองที่นี่เลย
อ๋อ ตลาดนี้เราไม่ต้องไปแล้ว
ไม่ต้องไปแล้วขายหน้าสวนอย่างเดียวลูกสาวก็ไม่ต้องไปตลาดไม่ต้องตื่นไปขายไม่ต้อง
โอ้สบาย อ๋อ แม่ค้าต้องไปเที่ยงคืนนะ
วันหนึ่งที่นี่ก็ได้อย่างต่ำก็10 กิโลนะ
10 กิโลกิโลละ300นะครับ
กิโลละ300 บาท
เดือนหนึ่งนี่ก็ต้องได้30 วันก็ต้องได้ 90,000
ก็ประมาณ
โอ้ยไปทำงานโรงงานนี่เดือนหนึ่งไม่ได้นะ
อยู่ได้
90,000 ถ้าใครเนี่ยทำงานอยู่ต่างจังหวัดทำงานอยู่กรุงเทพอยากจะกลับมาทำสวนเนี่ยจะรอดไหมทำยังไงถึงจะมีเงินใช้ทำยังไงถึงจะเลี้ยงครอบครัวได้อย่างของคุณช่วยนี่นะครับเดือนหนึ่ง 90,000 บาทนี่ดูซิว่าเก็บตั้ง7 เดือน ถึงจะหยุดถึงจะหมดฤดูกาลเงินไม่ใช่น้อยๆทำยังไงถึงจะปลูกบางคนนี่พยายามแล้วพยายามเล่าปลูกไม่ได้เทคนิคการปลูกยังไงขั้นตอนตอนปลูกยังไงใช้อะไรรองพื้นแนะนำหน่อยนะครับว่าเกษตรกรอยากปลูกเยอะแต่มันปลูกไม่ได้
ถ้าเกษตรกรอยากปลูกนะคะ1
เคล็ดลับในการปลูกผักหวานนั้นจะเป็นอย่างไรอดใจรอรับชมรายการในตอนหน้าวิถีเกษตรกรรมแนวใหม่ด้วยนวัตกรรมแห่งอนาคตปุ๋ยสองพลังเคมีอินทรีย์ตรานกอินทรีแดงคู่เหยียบโลกจะมีส่วนทำให้การค้นคว้าการปลูกผักหวานป่ากว่า10 ปีประสบผลสำเร็จได้อย่างไร อย่ารีรอและลังเลจนเสียโอกาส อย่าปล่อยให้วิถีเคมีมาทำลายสุขภาพของเกษตรกร ทิ้งสารเคมีตกค้างให้กับคนกินและทำลายผืนแผ่นดินของปู่ย่าตายายต้องเสียหายอีกต่อไป หากคุณกล้าที่จะปฏิวัติรูปแบบการทำเกษตรกล้าที่จะทดสอบและทดลอง คุณจะเห็นถึงความแตกต่างในพลังอินทรีย์ของปุ๋ยสองพลังเคมีอินทรีย์ตราปลานิลทองและตรานกอินทรีแดงคู่เหยียบโลก นวัตกรรมใหม่ปุ๋ยแห่งอนาคตแล้วดินคุณจะกลับมาร่วนซุยไส้เดือนจะกลับมาสัตว์หน้าดินจะกลับมากบเขียดกุ้งหอยปูปลาจะกลับมาระบบนิเวศจะกลับคืนมาทำให้กลไกทางธรรมชาติกลับมาอยู่ในวัฏจักรของมันอีกครั้งเกษตรกรยุคใหม่ต้องรู้จักเรียนรู้ต้องรู้จักทดลองและทดสอบเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทย โปรดติดตามรับชมรายการของเราได้ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอสวัสดีพี่น้องเกษตรกรไทย